สวัสดีครับ ผมแมวฎัาสองแปดห้า แชลเนล ภูมิใจเสนอ เรื่องราวความเชื่อความลี้ลับ เวทมนต์คาถาอาคม ในสมัยโบราณ ว่าด้วยเรื่องคาถามหาละลวย ท่านให้เสกสีผึ้งสีปาก หรือเสกสีผึ้งติดชายผ้าห่มของหญิงใด หญิงนั้นจะนึกรักเรานักแล คาถาบทนี้สำหรับพ่อค้าแม่ขาย ผู้ที่ทำการค้าขาย ให้ใช้บทนี้ภาวนาเสกผึ้งสีปาก จะทำให้มีลูกค้าและคนนิยมชมชอบ คาถาว่าดังนี้ โอมละลวย มหาละลวย มาเจรจาด้วยให้ยิ้มแย้มมีสี ให้แลดูนึกรักยินดี ไม่เห็นหน้าแต่ละทีอยู่มิได้ ร้องไห้มาหากู อยู่หัวทุ่งให้ข้ามมาหา อยู่หัวนาให้ข้ามมาสู่ อยู่มิได้ต้องร้องไห้มาหา โอมอิทธิโย มหาอิทธิโย สวาหะ สวาหมติ จดจำกันให้ดี แล้วท่องให้ขึ้นใจ ใช้เสกผึ้งสีปาก เจรจาเป็นมหานิยม เป็นมหานิยมมหา